การเจริญอานาปานสติยังไม่ได้ขอมากเลย พุทธเจ้าให้ทำวันละ3เวลาเช้ากลางวันเย็นเปรียบเหมือนชาวร้านตลาดแม่ค้าชาวร้านตลาดจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าในเวลากลางวันในเวลาเย็น นะ และนานขนาดไหน นะบอกผมเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะต้อง เจริญ3เวลาแล้วแล้วเวลาละกี่ชั่วโมงไม่ต้อง ไปดูอีกพระสูตรหนึ่ง พระองค์ขอแค่ลัดนิ้วมือ ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่เวลาเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ ลัดนิ้วมือ นะ ศาสดาเราไม่มีการพูดเล่นพูดเอาใจประจบประแจงใครไม่มีพูดแต่สัจจะความจริงตลอด โยมแค่ตั้งใจจะทำแค่ลัดนิ้วมือโยมลองสมาทานสัก1 เดือน วันละ3เวลาลัดนิ้วมือ ไม่ง่ายนะ บางทีวันทั้งวันเนี่ยโยมหายไปเลยนึกลมหายใจไม่ออก นั้นถ้าโยมสามารถทำได้ขนาดนี้สติโยมจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น